สิ่งของต้องห้ามนำขึ้นเครื่องบินเช็คให้ชัวร์ก่อนออกเดินทางนะ อย่างแรกคือของเหลวทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องสำอาง เจล สเปรย์ คือแบตสำรองหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่สามารถนำแบตเตอรี่ทุกชนิดโหลดใต้ท้องเครื่องได้สำหรับอาวุธและของมีคมไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่องนะคะ แต่บางอย่างอาจจะอนุญาตให้โหลดใต้ท้องเครื่องได้ค่ะสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ห้ามนำขึ้นเครื่อง หากโดนตรวจเจออาจจะมีโทษ ทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถัดมาเป็นวัตถุไวไฟ วัตถุระเบิดและหนึ่งสิ่งที่ห้ามทำก็คือ ไม่ควรพูดคำว่าระเบิดในสนามบินและบนเครื่องบิน เพราะเรื่องนี้ถือเป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายค่ะ อีกทั้งยังมีพวกอาหารที่มีกลิ่นแรง ก็ไม่อนุญาตให้นำขึ้นเครื่องบิน มีพิษสัตว์ดุร้าย สัตว์ขนาดใหญ่ สัตว์สงวน นอกจากรบกวนผู้อื่นแล้ว ยังผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ สารอันตรายต่างๆ รวมถึงสารเสพติดห้ามเอาขึ้นเครื่องเด็ดขาดเลยนะคะ นอกจากนี้ของประดับมูลค่าแพง นอกจากเสี่ยงโดนปล้นแล้ว บางสายการบินไม่อนุญาตให้โหลดของที่มีมูลค่ามากกว่า 2,500 ดอลลาร์ เช่น อัญมณี สร้อยเพชร เงินสด และทรัพย์สินอื่น ๆ ที่มีมูลค่าสูงค่ะ ใครจะไปขึ้นเครื่องบิน อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนออกเดินทางนะคะ